พบกับ Teller บอกกล่าวเล่าขาน วันนี้เรามาทำคลิปแยกเคลียร์ปมเรื่องทองสุก13 ที่หลายคนดูแล้วอาจจะสงสัยหรือคาใจ เนื่องจากหนังเรื่องนี้มีปมจุดเชื่อมโยง หรือจุดที่ชวนให้สงสัยค่อนข้างเยอะ หากใครที่ยังไม่ได้ดูเราขอแนะนำให้ไปดูกันก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้ถือเป็นหนังไทยไม่กี่เรื่อง ที่มีปมและจุดเชื่อมโยง ซึ่งเมื่อดูจนจบทุกปมคลี่คลายในตัว โดยคลิปที่ผมเล่าไป ก็ได้มีการบอกใบ้บางจุดไปบ้าง เริ่มที่ปมแรกนะครับ เนื่องด้วยพิธีกรรมที่ผิดพลาดจากครั้งก่อน ตามหลักทั้งคนและสัตว์จะต้องถูกสังเวยให้ผีร้ายจนหมดทั้งเกาะครับ แต่ตอนก่อนจะเข้าบ้าน ปุ้ยกับอุ้มแมวดำที่มีสร้อยคอขึ้นมาเล่น จนโดนแมวข่วนเลือดออก ใช่ครับนั่นคือแมวผีครับ ซึ่งเชื่อมโยงกับตอนที่บีมไปเจอสร้อยคอลักษณะเดียวกันที่ศาลเจ้าพ่อแล้วเกิดสงสัยจึงหยิบขึ้นมาดู ใช่ครับนั่นคือสร้อยของน้องแมวครับ แล้วการที่ปุ้ยเลือดออกแล้วหยดลงบนแท่นหิน ก็เหมือนกับตนได้กลายเป็นเครื่องเซ่นสังเวยไปเรียบร้อยแล้วทำให้ตนเห็นผีได้ก่อนคนอื่น ก่อนจะถึงเวลาที่ผีมีฤทธิ์พอออกอาละวาดให้ทุกคนเห็นได้ และทำให้ตนโดนผีหลอกแย่งร่างไปได้ ซึ่งถ้าสังเกตในหนัง จะเห็นว่าหนังโฟกัสฉากที่เลือดหยดลงใส่แท่นหินเป็นพิเศษ เหมือนต้องการจะบอกใบ้เราว่ามีความหมายอะไรสักอย่าง ไม่งั้นถ้าไม่มีที่มาที่ไป ทุกคนก็คงโดนผีแย่งร่างได้หมด ตัดจบได้ง่าย ๆ โดยที่หนังไม่ต้องมีอะไรต่อ ปมต่อไปคงไม่ต้องพูดถึงว่าทองสุกโดนผีเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะแค่สร้อยหลุดจากคอก็ไม่ต่างกับภาชนะชั้นดี แล้วยังมีฉากที่ถ่ายกล้องไปเจอทองสุกแล้วหายไป กับฉากที่แจ็คแง้มผ้าม่านเปิดดูพันเกิดฟ้าแลบแล้วเห็นเป็นเงาทองสุก ซึ่งคนเขียนบทคงพยายามบอกเราว่าทองสุกโดนผีเข้าแล้วนะ ปมต่อไปครับที่น้ำในร่างเด็กเอาเทียนจี้ผี แต่ก่อนที่จะสลายกลับปรากฏเป็นร่างทองสุกก่อนจะสลายไป หมายความว่าผีตัวนั้นคือทองสุกที่โดนผีเข้าไม่ใช่ผีผู้หญิงแต่อย่างใด ตรงนี้คนเขียนบทเริ่มหลอกเริ่มที่จะเล่นกับคนดู แต่ก็ยังทิ้งจุดไว้ให้สังเกต แล้วทำไมหลังจากโดนเทียนจี้ไปแล้ว น้ำถึงยังติดอยู่ในภาพหลอกเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ครับ ปมต่อไปครับผีบีมที่โดนมีดหมอแทงจนสลายไปแล้วทำไมถึงยังปรากฏให้เห็นได้อีกแอนนี่คือจุดหนึ่งที่บอกให้รู้ครับว่าไม่ใช่เรื่องจริง ต่อไปครับบอยใช้เทียนจี้ทองสุก ทองสุกเป็นคนที่ถูกผีสิงจึงได้แค่ชะงักอันนี้ไม่แปลกครับ แต่เป็นการยืนยันว่าทองสุกยังไม่ตาย เพราะถ้าตายเป็นผีไปแล้วเทียนที่จี้จะต้องได้ผลครับ ต่อไปครับที่น้ำกระโดดไปหาสร้อย แต่แอ่งน้ำออกจากกวางไม่แปลกไปหน่อยเหรอครับ ที่กระโดดปุ๊บจะเจอทันที ถ้าเป็นหนังหรือละครไทยเรื่องอื่นอาจเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ แล้วเมื่อสวมสร้อยให้ทองสุกทองสุกกลับสลายหายไปด้วย ทั้งที่ควรจะแค่ผีออกจากร่าง อันนี้ย้อนแย้งครับเหมือนจะบอกว่าทองสุกตายไปแล้ว แต่ถ้าตายแล้วตอนโดนเทียนจี้ก็ต้องมีผลเหมือนผีตนอื่นสิครับ ซึ่งทั้งหมดนี้บอกใบ้ให้รู้ว่าน้ำยังตกอยู่ในภวังค์และทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกครับ เมื่อย้อนกลับไปตอนที่น้ำในร่างเด็กเอาเทียนจี้ผีจึงไม่เป็นผล เช่นเดียวกับที่บอยเอาเทียนจี้ทองสุกครับ ตอนที่น้ำรอดกลับมาได้และกำลังจะเป่าเทียนวันเกิด ผมงี้แบบไม่นะ กะแล้วเชียว <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ คุณผู้ชมหายสงสัยหายข้องใจกันหรือยังครับ ถ้ามีใครที่ตอนดูคิดเหมือนผม หรือมาดูคลิปนี้แล้วคิดตามผม คงจะอยากห้ามน้ำไม่ให้เป่าเทียนวันเกิด แต่คงต้องทำใจครับเราอยู่กันคนละ multiverse <laughs> แล้วก็คงจะคิดเหมือนผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต้องชื่นชมทางคนเขียนบทและผู้กำกับที่สร้างปมสร้างจุดเชื่อมโยงแล้วให้มันจบในเรื่องได้ ต่างกับหนังหรือละครไทยส่วนใหญ่ ที่ตัวเนื้อเรื่องสร้างปมไว้เยอะ แต่ตัวหนังกลับไม่เคลียร์หรืออธิบายให้คนเข้าใจ แถมบางเรื่องยังสร้างปมใหม่มาแทนปมเก่าเข้าไปอีก ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะเชื่อว่า หลายท่านที่ดูอาจสงสัยคาใจหรือรู้สึกว่ามันไม่ make sense จนอาจจะทำให้รู้สึกไม่ชอบหนังเรื่องนี้ แต่พอได้เคลียร์ข้อสงสัยแล้วผมเชื่อว่าคุณจะชอบเรื่องนี้มากขึ้นครับ ถ้ายังสงสัยหรือข้องใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อาจจะมีจุดที่ผมตกหล่นไปหรือที่ท่านผู้ชมยังคาใจ หากคุณผู้ชมมีหนังเรื่องไหนเรื่องอะไรหรือแนวไหนที่สนใจ หรือที่เคยดูแล้วรู้สึกสงสัยคาใจ ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ สุดท้ายหากชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องของเรา กดไลค์แชร์บอกต่อกันเยอะๆนะครับ หรือสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการโดเนทมาที่เลขบัญชีใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ